เพิ่นดีใจได้หลานสิมีหลานน้อย
เพิ่นว่าหลานคานได้คอแข็งละบ่บ่ต้องท่าฮอดปีเด้อว่าซั่นหลานคอแข็งละเอามาอยู่นำคันว่าบ่มาอยู่ไฟอยู่พี่น่ะว่าซั่นคลอดได้ผัวมาส่งว่าซั่น
มาแล้ว
จ้า
พอกระเสิร์ฟของแล้วเนาะ
มามากินตำมะม่วงนำกัน แม่อยากแฮง
มาครับกินตำบักม่วงนำกัน
อืมต้มไก่ว่าหงต้มเป็นโตเด้อเจ้าของว่าไปต้มคือกันเบิดนั่นแหละเจ้าของเถียงเขา
ต้มไก่ต้มเป็นตัวต้มซื่อๆใส่น้ำเปล่าเนี่ยครับ
ใส่ตะไคร้
บ่ มีแต่ตะไคร้บ่แม่นว่าต้มไก่ซดน้ำเฮ็ดเป็นตอนน้อยๆคือจั่งอยู่ทางเราเด้อครับ
จมหาอยู่ว่าบ่เห็นอันหลายมือแล้ว การฝนมันตก
เสียงจักจั่นร้อง ได้ยามก้อยจักจั่นใส่บักม่วงแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่หลังร้าน อยู่ใกล้ๆกับต้นบัก มัลเบอร์รี่ กำลังแดงกำลังสุกครับ หลายๆหมากหลายๆพวงหลายๆง่าเลยครับ สบายดี สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่ร้านครับผม อาบน้ำซักผ้ามาก็แล้วเนาะ มาฟังเสียงจักจั่นอยู่ข้างหลังนี่ครับ ลูกค้าก็กำลังเข้าร้าน ดังไฟไว้ขึ้นโต๊ะนำครับ ช่วงที่อาบน้ำอยู่ได้ยินเสียงน้องหง ว่าเป็นเสียงฝักบักแตงตำ บ่แม่นครับ ออกมาเบิ่งผัดเป็นอั่น สิตำบักม่วงครับ บักม่วงเบาเนาะ อืม น้องหงเฮ็ดไว้ จักหน่อยก็สิมาตำครับ แต่ว่าเสิร์ฟของให้ลูกค้าอยู่เนาะตอนนี้ นี่ครับ บักพริกก็ลงครกไว้แล้ว พร้อมที่สิตำแล้ว แต่ตอนนี้ขอตัวไปขึ้นเตาให้ลูกค้าแล้วก็เสิร์ฟของจะเข้ากันครับ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งน้องหงตำบักม่วงเบานำกัน ขึ้นเตาแล้วนะครับ คุณแม่สิตำบักม่วงบัดนี้
สบายดี สวัสดีจ้า แล้วก็ขึ้นโตแล้วแล้ว
นะครับไปเบิ่งน้องหงตำบักม่วงนำกันบัดนี้
กินหยังเขากินแต่เด็กเกินตอนนั้นจำเสือเสือ
คุณแม่อยากกิน
เจ็บคอ เสียงเนี่ยตอนนี้กำลังที่ต่ำลูกค้ามาตอน
นั่นครับ เตรียมไว้เบิดแล้ว
เผ็ดก็กินบ่ได้เนาะผัวก็เป็นผู้แบบอื้อปรุงก๋วยเตี๋ยวให้บ่ถูกใจจักหน่อยบ่เผ็ดบ่หยัง
นั่นน่ะ เอาก็บ่อยากให้กินเผ็ดหลาย
น่ะ
อืม
ใส่ส่ำนี้อะ พอบ่
<laughs> พอแล้วบักม่วงส่ำนี้ก็พอแล้ว ไม่ให้กินเผ็ดกินเค็มหลาย
ในใจเพิ่นก็ว่าหลายโพดนั่นน่ะเพิ่นบ่กล้าเว้าเด้อ
อืม
ปรุงก๋วยเตี๋ยวให้ อัน อัน
ใส่ใส่บักพริกส่ำนี้
น้อยๆ
อาเจาะ
ปานกินก๋วยเตี๋ยวใส่อันนั้นซื่อๆมันบ่มีรสชาติ
อืม
แต่ละมื้อแต่ละเว็น เมื่อวานนี้บ่อยากกินหยังมาเจ็บแข้ว
ปวดเขี้ยว
อืม ได้ไปซอกซื้ออันยาสีฟัน เอามาใส่
ยาสีฟันมาอุดไว้เนาะ
แม่น อืม
บักม่วงก็หอมหอม
มะม่วงอันนั้นมื้อแลงไปตลาดได้ไปหาซื้อแล้ว มะม่วงอิหยังเกาะ
อ่า มะม่วงเบา
แซ่บเนาะ
อืม น้ำปลาร้า
พอแล้ว น้ำลายแตกแล้ววันนี้แล้ว
หอมเนาะ โอ้หอม หอมปลาแดกหอมบักม่วงเข้ากันคัก
อืม
ยังไง
ครับ มากินตำบักยมบ่แซ่บ มันส้มบ่ สี่โมง
ใกล้แล้วล่ะครับ ตำกินแซ่บๆจักจั่นก็ฮ้อง จักจั่นคือสิหลายอยู่อยู่กกเนี่ย
จะได้ค่ะอีเลือดในห้อง
เออมันอยู่สองงาไปเลย
อยู่ไส
อยู่หลังรถมันเหี่ยวเลยบ่นี้
<laughs>
<laughs> อาจจะเอามาปลูกหลังบ้านเลือกลงถอดออกก่อนเหี่ยวละ
เอามาปลูก เมียว่าอยากเอามาห่ออันตำบักม่วง อันแม่เฮาอยู่บ้านก็สร้างเอาแนวมาอ้างอันลูกดีๆเด้ เอาตำบักม่วงแล้วก็เอาผักอีเลิศอ่อนมาห่อให้กินให้เบิ่ง
อ่า อืม
แกงหน่อ
แต่ไม่คิดอยากนำมัน
ไปเฮ็ด ครั้งนี้ยากนำบักคัก เมื่อเช้าโทรมาอ้างอันจิริต
<laughs>
ยากบ่นี่มาสั่นจนเต็มอันกระคุหน่อย
อ่า
น้องไปก้านน้องไปไต่เอากับอันเอื้อยว่าซั่น ได้หยังก็โทรมาอ้างหลานอบเขียดเมื่อคืนนี้แกเมื่อคืนนี้อบเขียดเด้ว่าซั่นฮู้ว่าผู้นี้อยากอันจมอยากกินอบเขียดบัดนี้
อ่า
ได้กินหยังโทรมาอ้างหลานเบิด อันฮู้ว่าหลานอันมักอันใดนะโทรมาอ้าง หลานก็อยากบัดนี้ บ่แม่นมึงเนาะอยากเนาะแอเนาะว่าซั่นผู้ใดอยากมันเด็กน้อยอยู่ท้องหั้นน่ะเพิ่นว่า
นั่นน่ะ
เว้าให้หลาน
เพิ่นดีใจได้หลานสิมีหลานน้อย
เพิ่นว่าหลานคานได้คอแข็งละบ่บ่ต้องท่าฮอดปีเด้อว่าซั่นหลานคอแข็งละเอามาอยู่นำคันว่าบ่มาอยู่ไฟอยู่พี่น่ะว่าซั่นคลอดแล้วให้ผัวมาส่งว่าซั่น
เออ <laughs>
เขาสิบ่ว่าเฮาปาผัวบ่ซั่นถามบ่ดอกว่าซั่นเอามาหาเอามาให้ผู้เฒ่าเลี้ยงว่าซั่น
จ้ะ
บอกว่าคลอดคลอดแล้วเอามาเลยเด้อว่าซั่น พ่อเขาจั่งสิคิดฮอด
<laughs>
<laughs> เบิ่งบักม่วงเอ้ย
ตำแล้วก็เอาจากมาใส่ถ้วยแล้วเนาะ
กินมื้อก่อน อืมแซ่บ
อืม
กินเบิดมื้อก็ได้กินส้ม เห็นบ่
อืม
ไปไปกินตำมะม่วงน้ำกัน
ใช่ครับ ไปครับไปกินนำกันบัดนี้
จ้ะมาเด้อจ้ะ
ตำบักม่วงแล้วพอดีครับ ลูกค้าก็เริ่มเข้าเรื่อยๆแล้วเนาะ พักเที่ยงลูกค้าพากันมากินข้าวเที่ยงอยู่ร้านกินหลายอย่างอยู่ร้านครับ แล้วขึ้นโต๊ะขึ้นเตาขึ้นของแล้วก็ค่อยสิได้พากันนั่งกินครับเดี๋ยวขอตัวขึ้นเตาจะเข้าครับผมค่อยจะได้ไปกินตำบักม่วงนำน้องหงเนาะ เตาไฟเปิดพัดลมเป่า เติมก็ใส่ถ่านสแปร์ไว้ครับ เวลามีคนมาก็เป่าไฟขึ้นแล้วก็ขีดถ่านหยังมาใส่เตา เฮ็ดวนเวียนกันอยู่จั่งซี้ล่ะครับ
คือเมื่อวานไม่มีสองคน
เอ้อ้วนเอาของมาเสิร์ฟขึ้นโต๊ะอีกบัดนี้ อยู่ร้านนี่ล่ะมื้อนี้ ตอนนี้อยู่กันสามคนพี่สาวเอารถไปล้างอยู่ อยู่ร้านคือเก่าแล้วครับ เกาลูนเนื้อย่างเกาหลี อยู่ที่บ้านหนองมันป่าอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละครับ อยู่กันสามเอ้ยน้องมาเลย พ่อกับแม่ท่านได้เข้ามาเนาะพี่สาวก็เอารถไปล้าง ส่วนหลานชายสองคนก็พาไปโรงเรียนครับ อากาศดีๆพักเที่ยง อากาศครับเข้ามากินเนื้อย่างนะครับอยู่ร้าน ก็พร้อมกันสี่โต๊ะเลยครับ น้องของกับซัดเนื้ออยู่ สี่โต๊ะเรียงกันเลย ขึ้นเตาจะเข้ากันครับ มาแล้ว
จ้า
เขาก็เสิร์ฟของแล้วเนาะ
มามากินตำมะม่วงนำกัน แม่อยากแม่
มาครับกินตำบักม่วงนำกัน
ไม่ไหวเลย
ลูกค้าเข้าร้านเขาก็แล้วเสิร์ฟของเขาก็แล้วเนาะ อืม
อืมแบบ เก็บมะเขือสดจากต้นเลยอันนี้
เปรี้ยว
โอ้ยเผ็ด
นะครับตำบักม่วงนำกันบัดนี้
เมื่อวานคุณแม่กินไว้เจ็บฟัน
เพราะว่าเพิ่นปวดแข้วกินบ่ได้ว่าซั่น ได้จ้ำเกลือหน่อยๆก็เอาแล้วแต่อยาก มีจะนั่งกินมะม่วง เฝ้าลูกค้าแหละครับถ้าลูกค้าเอิ้นเอาของเนาะ
กินบ่ได้ปวดฟันแต่ก็อดบ่ได้เอามะม่วงมาจ้ำเกลือกินเบิดหน่วยหนึ่ง
เมื่อวานนี้
<laughs> แม่น ซื้อมามื้อนี้ก็กินหน่วยหนึ่งจ้ำเกลือ อืม มันซ้ำๆเลย มันน้ำแบบนี้ เผ็ด
เดี๋ยวให้คุณแม่กินกับข้าวนะครับผมก็จะนั่งเฝ้าลูกค้าเพื่อเพิ่นเอิ้นเอาของอยู่นี่ล่ะ
สนับสนุนโดย เกาลูนเนื้อย่างเกาหลี ร้านตั้งอยู่ที่บ้านหนองมันปา ตำบลลำหนองแสน อำเภอนากุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ โทร ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งแปดสอง ศูนย์ห้าห้าเก้า สอบถามสั่งและจองโต๊ะได้เลย
เบิ่งซ้ำๆ
เผ็ดเด้อ ไปลูกค้าเอาอะไรไปเก็บโต๊ะกันเถอะ
เผ็ด
อย่าให้ดิล่ะ เผ็ดก็พอ บ่ให้กินเผ็ดปานนั้นเด้อ
จนเบิด
เดี๋ยวไปเก็บโต๊ะกันครับลูกค้าออกอีกแล้วบัดนี้ เก็บอิ่มแล้วลูกค้าก็ทยอยออกเรื่อยๆนะครับ เก็บโต๊ะกัน คุณแม่ก็ให้หน้าแดงยังคืน
ปากแดงหมด เผ็ดคัก
เผ็ดให้เตือน <laughs>
เผ็ดคัก
อาการเป็นจั่งใด
ฮะ
อาการเป็นจั่งใดกับคนหน้าแดง
เผ็ด
เดี๋ยวพาไปต้มข้าวโพดมากินเลย
<laughs> ต้มไปแล้ว
ไปอุ่นมากินสิ
ต้มแต่เช้า ฮ้อนๆเลยบ่ต้มแล้วเอาฝาหม้อปิดไว้ มันเลยฮ้อน
เผ็ดจนหน้าแดง
เป็นตุ่มหมดเลยมา
เพราะว่าบ่ให้กินเผ็ดหลาย
ตุ่ม ใส่หน่อยๆนึง อู้จนฮ้อนท้อง
นั่นแหล้ว
ข้าวโพดต้มใหม่ๆหอมๆหอมๆต้มใหม่
บ่ดีปานใดเด้กินเผ็ด
กินเบิดมื้อเมื่อใดก็ได้ ท้องที่สองเดือนน้ำหนักเพิ่มขึ้นบักหลาย
อย่าลืมว่าวันที่สามคุณหมอนัดไปหาอีกเด้อ
กินก๋วยเตี๋ยวปกติถ้วยนึงกินบ่เบิดดอก นี่ถ้วยนึงกินบ่อิ่ม
อืม
มาสองหัวมาทีแรกเพิ่นก็ว่าเพิ่นกินน้อยน่ะ สองถ้วยกินพอดีอิ่มหมด ปกติกินถ้วยเดียวก็บ่เบิด
จ้ะ
อยากกินแต่แนวเส้นๆเนาะบ่ฮู้ว่าจะได้ผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่ว่าอั่นป้าเพิ่นฝันว่า
บ่ฮู้ง่ายดอก
หกเมื่อยามบ้านว่าซั่นยายเพิ่นฝันเมื่อยามบ้านละ ได้ลูกเอาลูกพอดีขานเป็นได้ลูกสาวว่าซั่นเพิ่นว่าโอ้ยสิบ่ได้ผู้ชายซำบ่น้อบ่ได้ผู้หญิงให้เผื่อสำหรับว่าซั่น
จ้ะ
เพิ่น ถ้าเลี้ยงหลานเพิ่นว่าแต่ว่ามาหายากบ่มีพาสปอร์ตบ่มีบัตร หลานคลอดแล้วมาหาเด้อว่าซั่น สิเลี้ยงเอาว่าซั่น <laughs> เรือนสูงก็เลยว่าเรือนสูงให้ลูกใหญ่จักหน่อยก่อนเพราะว่าเรือนหลังนั้นบ่ทันได้เฮ็ดเนาะ ก็สิปีหน้าล่ะปีนี้ก็คาท้องอยู่ <laughs> มาโทรมาเมื่อใดก็อ้างแต่แนวกินเนาะ
จ้ะ
เฮ็ดอิหยังก็กินมันต้มไก่ อืมต้มไก่ว่าผมต้มเป็นตัวเจ้าของว่าไปต้มคือกันเบิดนั่นแหละเจ้าของแผงเขา
ต้มไก่ต้มเป็นตัวต้มซื่อๆใส่น้ำเปล่าเนี่ยครับ
ใส่ตะไคร้
บ่ มีแต่ตะไคร้บ่แม่นว่าต้มไก่ซดน้ำเฮ็ดเป็นตอนน้อยๆคือจั่งอยู่ทางเราเด้อครับก็คือไก่คือไก่ล้วนๆเลย
ต้มไก่เลยว่ะ
แล้วถ้าถ้าต้มไก่คือจั่งอยู่ไทยนี่สิเฮ็ดจั่งใด
ต้มอ่ะต้มใส่หมักฟักคัน
เอิ้นว่าหยัง เอิ้นว่าหยัง
อันนี้เขาอยู่ลาวเขาเอิ้นว่าแกงไก่
อันนั้นมันแกงไก่บ่
เขาว่าแกงใส่ส้มเขาก็ว่าแกงส้มอันนี้เขาเอิ้นว่า ต้มไก่ แต่อายทางมาได้นะต้มไก่ก็คือต้มใส่หมักฟักนั่นแหละ
อ้าวก็ต้มใส่ข่าตะไคร้นี่ล่ะ
อืมมันคือกัน
ใส่น้ำบักขามนี่ล่ะ
อืมอันนั้นอันนั้นบ้านของเอิ้นแกงไก่
อืม
แกงไก่ใส่ส้ม
สมมุติว่านี่เป็นไก่นะครับสมมุติว่าเป็นไก่ก็ไก่เป็นตัวล้วนๆเลย
คั่ว มัดขายไข่คือไก่ขอนนั่นแหละต้มเป็นตัวก็มา
เออ ต้มเป็นตัวแล้วก็มา
ตำเจียวจำ
ฉีกเนื้อจ้ำแจ่วคือจั่งคลิปที่กลับบ้านล่ะครับนั่นล่ะเอิ้นต้มไก่
บาง
ที่จริงคันไก่เป็นตัวซั่นคือว่าต้องเอาไปนึ่งเนาะ
ต้มบางบ้านก็เฮ็ด ซั่ว
อืม
ซั่วหรือว่าแต่ว่าเพิ่นบ่อยากซั่วเพิ่นมากินดูแล้วเพิ่นก็เลยต้มกินเป็นตัวเลย
ต้มแท้ๆเลยว่าสิได้ซดน้ำเนาะบ่ได้ได้ฉีกตอนแห้ง
อยู่บ้านเขานั่งคำนะต้มไก่เป็นตัวไปเปื่อยๆเสร็จแล้วกิน
อืม ครับผม เดี๋ยวของไปเสิร์ฟลูกค้านะครับ น้ำจิ้มหนึ่งแอลกอฮอล์หนึ่งนี่นะครับถ้ากินอยู่ร้านก็สิมีการขอน้ำจิ้มเพิ่มได้เนาะขอน้ำจิ้มเติมถ่านขอน้ำซุปเพิ่มได้ครับอยู่ร้านหรือว่าเปลี่ยนหม้อกระทะก็เปลี่ยนได้ฟรีครับ นี่ลูกค้าขอน้ำจิ้มเพิ่มครับคันหม้อสิไหม้ก็เปลี่ยนหม้อได้ครับอยู่ร้าน แต่ว่าถ่านสิเบิดก็บอกให้เติมถ่านได้เลยครับ เดี๋ยวขอตัวไปเสิร์ฟของครับ เสิร์ฟของจะข้าวครับ นั่งกินตั้งดนบ่แบ่งผัวเลย
ยันลูกบ่อิ่ม
งานลูกบ่อิ่มไว้แล้วนะ อ๋อแห้งแล้ว
มันเปียกอยู่ข้างข้างล่างมันเปียกอยู่เฮ้ยวางแผนว่าจิไปตัดผมก่อนแล้วจึงสิมีเบบี ว่าจิไปตัดผมบอกก่อนแล้วจึงสิเอาลูก
จ้าว่าสิตัดผมมาสามปีแล้วบ่ทันตัดจักเที่ยอยู่
<laughs> โอ้ย
ก็เลยเอาก่อนเลย
สามปียังกระตัดมาแล้วก็จิมาหากระตัดแล้วเดี๋ยว
อืมก็พอดีสามปีพอดีเองแต่อยู่บ้าน
เอา ที่มาหากระตัดแล้วเดี๋ยวล่ะ
แกให้คือจั่งให้ไก่ให้นกเนาะ กุ๊ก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 
เขาจะเอาเป็นมันบ่ให้ของ มันอย่างอยู่เจ้าของบ่เอาเจ้าของแย่งๆเขาซื้อ
อืม เอาบ่กินหลายเนาะ คิดเงินลูกค้าออกสิเบิดแล้วครับเหลืออยู่ตัวหนึ่งคิดเงินไปแล้ว นี่ เลยไอติมมาครับ คุณแม่ไปซื้อไอติมกินครับ แล้วก็จะไปเก็บโต๊ะเนาะครับ ถ้าคุณแม่ซื้อไอติมแล้วกัน
จมหาอยู่ว่าบ่เห็นอันหลายมือแล้ว
การฝนมันตก เอารวมบ่
ทาง
เอารวมเลยครับ
ทางนี้บ่ตกแหม
อันตกแต่ว่าบ่ตกแห้งเด้ ตกแห้ง
ไปเก็บโต๊ะถ่าคุณแม่ครับ เก็บโต๊ะถ่ากัน แล้วก็สิตามคนมาคนละ ซื้อแล้วกัน ขวดโคไว้ข้างล่าง เช็ดโต๊ะให้เรียบร้อย เก็บโต๊ะกันแล้วครับ คุณแม่ซื้อถ้วยใหญ่เอาไว้ทาเลยเดี๋ยวเขาไปกินอันนี้ ถ้าได้กินข้าวเที่ยงยี่สิบห้ากินของหวานเนาะ
ของ ใต้ตาม สตรอเบอรี่กับกะทิ
นะ
ข้าวหอมบ่กินโกโก้กับ ชาเขียว
ข้าวเที่ยงวันได้กินอยู่เนาะกินของหวานก่อนนะท่านว่า เดี๋ยวก็สิขอตัวไปหาซื้อน้ำกินข้าวเที่ยงครับผม
จ้ะ
ไว้พอในคลิปหน้านะครับผม
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
กินอย่างดี